สวัสดีจ้ามาพ้อกับพี่รินกินเล็กแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มากินนี่เหียตำเส้นเล็กปูดอง แล้วก็ใส่เล็บมือนางเขาก็มีนี่แคบหมู ไปเห็นอันคลิปหนึ่งเพิ่นตำอันเนี้ยตำปูนาดองแต่แซ่บก็เลยมาตำมันกันนะคือแซ่บให้ว่าหั่นเนาะปูนาดองเองตำเส้นเล็กมื้อนี้ เส้นเล็กกับตีนบ่แม่นตีนไก่เล็บมือนางอืมอืมแซ่บได้แคบหมูเจ้าดังมานี่แคบหมูเจ้าดัง TikTok โรยเลยโยนใส่รถอยากกินหลายมื้อเนี่ยตำเส้นเล็ก ปูนาดอง ไข่ปูนา ตัวน้อยๆ มากินตัวน้อยๆนี่แบบนี้ สดกันอืมอยากใส่มือว่ะนี่แซ่บอืมบะม่วงใส่มือคือเก่านะพี่น้อง ใส่มือรสแคบหมูแซ่บคักสั่งมาในอัน ที่ที่นะ เจ้าดัง แซ่บแซ่บคัก ปูดองยั่วๆรสมากินตัวน้อยๆนะแซ่บดีตำเผ็ดๆมื้อเนี่ยแซ่บอืมแคบหมู เล็บมือนาง แซ่บ แคบหมูเส้นเล็ก อืม แซ่บ